สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนขนมอบสร้างอาชีพนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของวันประถมนิเทศนะคะ ที่เบื้องต้นนะคะ วันแรกครูจะแจ้งในส่วนของกติกา ตารางเรียน แล้วก็วิธีการเรียนนะคะสำหรับขนมอบสร้างอาชีพของเราหลักสูตร 30 ชั่วโมงนะคะ สิ่งแรกนะคะในการเรียนขนมอบวิชาขนมอบสร้างอาชีพนะคะ ประกอบไปด้วยสื่อการเรียนที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะ จะมีในส่วนของ Facebook Page นะคะ Google Form Zoom แอปพลิเคชัน Zoom นะคะ แล้วก็ YouTube ค่ะ งานที่คุณครูจะตกลงกับนักเรียนวันนี้นะคะ เบื้องต้นนะคะ อันดับแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของหลังจากคลิปนี้คลิปปฐมนิเทศจบนะคะ คุณครูจะโพสต์ที่ Facebook กลุ่มนะคะ จากนั้นเนี่ยนักเรียนนะคะจะต้องเข้าทำแบบทดสอบก่อนเรียนค่ะ ตามลิงก์ที่คุณครูโพสต์ไว้ เมื่อใครนะคะที่ทำแบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จแล้วนะคะ กรุณาพิมพ์ชื่อจริงนามสกุลนะคะ ใต้ ลิงก์แบบทดสอบก่อนเรียนทุกครั้งนะคะ เพื่อให้ครูทราบนะคะว่านักเรียนคนใดเนี่ยที่สามารถ เข้าไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกทั้งยังเป็นการเช็คชื่อในชั่วโมงเรียนด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของภาคปฏิบัตินะคะ ภาคปฏิบัตินะคะเราจะมี ทำขนมทั้งหมด 6 อย่างนะคะ ประกอบไปด้วยคุกกี้เนยสด คุกกี้ผลไม้รวม คุกกี้ตัวหนอน ชิฟฟ่อนเค้ก เค้กโรล บราวนี่นะคะ ซึ่งแต่ละคลิปนะคะ คุณครูจะโพสต์ให้ตามแต่ละวัน เบื้องต้นนะคะ ตามตารางเนี่ยจะเป็นในช่วง 9 โมงถึง 10 โมงเช้านะคะ หรือ ครูถ้าหากวันไหนที่ครูติดภารกิจนะคะ ครูอาจจะโพสต์คลิปเลทบ้างนะคะ แต่ครูจะโพสต์คลิป ให้นักเรียนนะคะ ชมภายใน 1 วันนั้นแน่นอนนะคะ อย่างเรานะคะ เริ่มเรียนวันนี้วันแรกวันที่ 25 พฤษภาคมนะคะ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการปฐมนิเทศ การเข้าทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ แล้วก็การศึกษาเนื้อหาต่างๆ ล่วงหน้านะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่คุณครูโพสต์ไว้ในกลุ่ม Facebook ค่ะ สำหรับภาคปฏิบัตินะคะ เมื่อนักเรียนชมคลิปผ่าน YouTube แล้วนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ จะต้องลงชื่อใต้คลิปค่ะ เมื่อดูคลิปจบเป็นการเช็คชื่อนะคะ จากนั้นเนี่ยถ้าสมมติใครนะคะ มีเวลาที่จะไปปฏิบัติ อย่างเช่นทำคุกกี้เนยสดนะคะ นักเรียนนำสูตรที่เรียนกับคุณครูไปทำคุกกี้เสร็จนะคะ โพสต์ภาพตัวเองกับคลิป โพสต์ภาพตัวเองนะคะกับผลงานหรือเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะคะ ส่งมาให้คุณครูนะคะทาง Facebook ได้นะคะ หรือว่าโพสต์ลง Facebook กลุ่มก็ได้ค่ะ แล้วคุณครูจะกดอนุมัตินะคะ เพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นๆนะคะ สามารถเห็นผลงานที่เราได้ทำหลังจากที่เราเรียนในแต่ละหน่วยการเรียนค่ะ ต่อไปนะคะนี่จะเป็นในส่วนของตารางเรียนนะคะ ครูวางแผนไว้ทั้งหมดอยู่ 8 วันค่ะ โดยวันนี้นะคะวันที่ 1 นะคะ จะเป็นในส่วนของการปฐมนิเทศการทำแบบทดสอบก่อนเรียนและการศึกษาเนื้อหานะคะ วันที่ 2 นะคะ พรุ่งนี้นะคะก็คือวันพรุ่งนี้นะคะครูจะโพสต์ในส่วนของคลิปคุกกี้เนยสดนะคะ แล้วนักเรียนทุกคนนะคะ ก็ที่รับชมคลิปแล้วกรุณาลงชื่อใต้คลิปนะคะ แล้วก็นำสูตรคุกกี้นะคะ ไปปฏิบัติลองทำดูที่บ้านค่ะ แล้วก็โพสต์ภาพผลงานหรือคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาให้คุณครูทาง Facebook ได้เลยค่ะ วันที่ 3 นะคะ จะเป็นคุกกี้ผลไม้รวม วันที่ 4 คุกกี้ตัวหนอน วันที่ 5 ชิฟฟ่อนเค้กนะคะ วันที่ 6 เค้กโรล วันที่ 7 นะคะ จะเป็นบราวนี่คลาสสิกค่ะ ซึ่งเมื่อจบ การปฏิบัติทั้ง ขนมอบทั้ง 6 ชนิดแล้วนะคะ วันสุดท้ายค่ะ วันที่ 8 นะคะ คุณครูจะนัดนักเรียนทุกคนนะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะ ถึงปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างเรียนนะคะ ในชั่วโมงสุดท้ายก็คือ วันจันทร์หน้านะคะ เป็นวันที่ 1 มิถุนายนนะคะ นักเรียนสามารถแลกเปลี่ยนหรือว่า ติชมในส่วนของการจัดการเรียน การสอนนะคะ ระบบออนไลน์ของวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ได้ค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ครูก็อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็หากติดขัดปัญหา ทางใดนะคะ สามารถ Facebook Inbox มาหาคุณครูได้เลยนะคะ คุณครูทั้ง 3 คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูเฟิร์นครูปาแล้วก็ครูตองนะคะ จะช่วย นักเรียนทุกท่านนะคะ แก้ปัญหาแล้วก็ตอบคำถามที่นักเรียนสงสัยได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนที่ ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ กรุณาเข้าทำแบบทดสอบก่อนเรียนค่ะ ที่คุณครูโพสต์ลิงก์ไว้นะคะ แล้วก็ลงชื่อใต้คลิปเพื่อเช็คชื่อเข้าเรียนสำหรับวันนี้ครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ